ผมเห็นบอทมันเล่นคันนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ บอทชื่อเมโดซ่านะฮะเห็นมันแรงนะครับอยากเล่น รถคันนี้มีชื่อว่า Lamborghini Murcielago นะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงแบบกระหึ่มกระหึ่มกัน ไม่สะใจสงสัยต้องไปลองแบบว่าขับดูเนาะท่านผู้ชม เห็นว่ามันแรงนะครับผมก็เลยอยากลองเล่น ไอตอนเหยียบคันเร่งอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่พอถอนคันเร่งเท่านั้นแหละ โอ้โห เสียงแบบ โคตรดี สุดๆ โอ้ย เฮ้ย มันแรงแรงจังวะ เดี๋ยว มันแรงนะฮะคุณผู้ชมฮะ นี่เราสู้กับอะไรอยู่วะเนี่ยนะนี่ ทุกวันที่ผมเล่นน่ะ ผมสู้กับปีศาจอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว ไหนดูบอทดิไอตัวนั้นน่ะ มันเอาเมอร์เซลโกนี่ไง เมดูซ่า ก็คือคันนี้แรงนะฮะ บอทมันก็เก่งด้วยนะไม่ใช่แค่ว่ารถแรงอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นคลาสS บวกนะครับ เล่นเลยดีกว่า ตื่นเต้นเว้ย รถแม่งแรง เอ้า แล้วไงกูอยู่ต่ำสุดเลยเนี่ย เฮ้ย ก็เครื่องเหมือนกับเมดูซ่านะทำไมรถกากสุดไหนนี้เมดูซ่าได้ไหมเอาเต้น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 ยั่วกูอีกเอา อย่าให้มีน้ำโหนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนสีมานะฮะ เดิมๆมันจะสีเหลืองนั่นแหละ ก็ไม่อยากให้เหมือนเมดูซ่าก็เลยเปลี่ยน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า รถมันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับคุณผู้ชมครับผม เฮ้ย แรงจัด โอ้ยเบรกก่อน โอ้ยแรงเกิน อันดับหนึ่งเฉยเลย เฮ้ย อันนี้ผมลง mod full grip handling ด้วยนะมันก็เลยแบบ ยึดเกาะนิดนึงยึดเกาะถนนเยอะเยอะเยอะกว่าปกตินะครับผม โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งชนกูอย่าเพิ่งชนกู กระตุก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 รถกระไม่ใช่รถกระตุกเกมกระตุก แรงจัดเลย รถแรง แรงเกิน พูดได้อยู่คำเดียวอะตอนเนี้ยว่าแรงนะครับผม โอ้โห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  ข้างหลังหายไปแล้ว โอ้กระตุกกระตุก แรงจนเกมกระตุกอะคิดดูดิ เกิน ไป แซงก่อนแซงก่อนแซงเมดูซ่าก่อนรถเหมือนกันแต่คนละสีนะฮะ แซงก่อนรถเราแรงกว่า รถดิบรถดิบดิบเอ้าแสดงว่า ไม่มี mod full grip handling สินะเอาละงานหยาบแล้วกู รถมัน drift ได้นะฮะชิบหายละ ถ้ามันติด full grip handling รถจะไม่ drift นะครับผม แสดงว่าเขาไม่ได้ทำสินะโอ้โหเนี่ยรถมัน drift รถผมมัน drift ถ้าเลี้ยวแล้วมัน drift แสดงว่า เขาไม่ได้ทำมานะฮะรถคันนี้ โอเคโอเคไม่เป็นไร ได้อยู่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 โอ้ยโอ้ย ต้องใจเย็นๆอ่ะเล่นเนี่ยเล่นรถคันเนี้ยโอ้โหเมดูซ่าเมดูซ่าโอ้โหโอ้โหเชี่ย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  บางทีมันก็แรงเกินสายตาเราจะมองนะฮะ อย่าชนอย่าชนอย่าชน โอเคไป โอ้ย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 เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันโหดจังวะ เอ้ยบังคับลำบาก กลัวมันดิฟไม่ใช่อะไรหรอก เอ้ยจะนั่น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  เวลารถไม่มี กริปเนี่ย มันคุมลำบากนะครับคุณผู้ชม มอดแม่งก็ ไม่ได้ทำให้อะไรวะเนี่ย นั่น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 ชนอีก โอ้ยจะแพ้แล้วเนี่ยจะแพ้อย่างนั้นเหรอจะแพ้เหรอ บ้านะ รถก็แรงฝีมือเรากากขนาดนั้นเชียว ไม่จริง โอ้ขันข้างหน้าข้างหน้าแล้วนั่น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  อยู่อันดับ6เลย บ้าเอ้ย ไม่จริง แพ้โดนเมดูซ่าเอาตังค์ไปอีกโหกูว่าแล้วทำไมมันแรงดูอัตราเร่งดิคุณผู้ชม0 ถึง 0 ถึง 100อ่ะ0 ถึง 97อ่ะ 1.7 วิเลยเหรอถ้าดูโออ่ะแต่เสียงมันไม่พอดิโอ้โห 1.8 นี่ก็แม่งก็ไวแล้วนะ 1.7 นี่คือโคตรโหดไหนดู โอ้โหแรงม้า อาหา เป็นพันเลย เกมแห่ง ปีศาจคนธรรมดาเล่นไม่ได้ด่านนี้ดิเฮ้ยด่านนี้ได้รถด้วยอ่ะอันไหนอ่ะอยู่ไหน เนี่ยเหรออันนี้คืออะไรอ่ะได้รถด้วยอ่ะ ชนะได้แมคลาเรน570ที่1ที่2ที่3ที่4ไม่ได้ตังค์เฮ้ เอ้า เสีย120,000เพื่อได้รถคันหนึ่งคุ้มเหรอวะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย แบบครึ่งหนึ่งเหรอแข่งกันครึ่งหนึ่ง4คนอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห โอ้แรงกันจังเลย แต่ไม่มีเมดูซ่า <laughs> โอ้ยเลยแย่เลยแย่โอ้ยติดเล่นนะเนี่ยกูเนี่ย อัตราเร่งโคตรเร็วอ่ะ0 ถึง 100ใน 1.8 วินะฮะไม่ถึง2วิด้วยซ้ำ แซงออดี้ก่อนโอเค ไว้ที่1ไปไกลแล้ว R34 R34 mod มันทำให้แรงนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะ ถ้าไม่มี mod มันก็ R34 กากๆเน่าๆนั่นแหละ เกมนี้นิสสัน เน่าทุกเครื่องเน่าทุกคันนะฮะ ถ้าจะมีแรงๆก็น่าจะ GTR R35 นะที่แบบว่า ไม่ต้องพิงเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องพึ่งฝีมือเยอะ เพราะอัตราเร่งมันน้อยนะครับ เท่าไหร่วะ 2.3 มั้งแบบ original ไม่เอาแบบไม่ลง mod อ่ะ อุ้ยแป๊บเดียว200เกินไป หลบซ้ายหลบขวาเลยกูโอ้ยเบรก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 ว่าแล้ว โอเคโอเค reset reset อึ๊บ โอเค อุ้ย กูโดนชนตูดโอ้ย อะไรกันวะเนี่ย นานี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมาเสียงเสียงเสียงกูได้ยินชุดุงเมื่อกี้ แรงจัดแรงจัด เฮ้ยจะโอ้โห แม่งเอ้ยชิบหายละ เฮ้ยรถ ไอ้นี่ด่านตั้งด่านมันตั้งด่านตับตัวโอ้ ไม่มีสมาธิเลยกู สมาธิฉันหายไปหมด เอ้ยจะแตกแล้วใจเย็น แรงจัดเลยมองไม่เห็นทางเดี๋ยว จะแตกจะแตกจะแตก จะแตกแล้วจะแตกแล้ว no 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 เข้าเส้นชัยก่อนได้ไหมเข้าเส้นชัยที่หนึ่งขอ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 ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่งเอ้ย นั่นแหละ โอ้ยคนลุ้นเลยอ่ะ ได้รถมาคันหนึ่งไป0 ถึง 100 <laughs> 1 วิกว่าๆแรงจัด ขอแบบติดบูทเหลืองบูทเหลือง เออ ปล่อยให้มันโดนไป ไม่รีบ บูทเหลือง แม่งเอ้ย ถ้าไม่ติดตำรวจนะมึง ติดตำรวจนี่แหละ มี 200 อ่ะผมว่าตั้งแต่0ถึง200อ่ะ บูทเหลืองบูทเดียว เอ้ยสามขั้น เออ มีถึง ชอบว่ะ Murcielago นะฮะท่านผู้ชม อุ๊ย อู้อู้ยาง ใช่ไหม เรียบร้อย <laughs> ยางครับผม โอ้โดนเจาะ4ล้อเลย โอเค เฮ้ย เวทมนต์ปะเนี่ย โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือแบบผมอยากรู้เฉยๆว่ามัน แรงจริงหรือเปล่า มันโหดจังว่าบอทชื่ออะไรวะ เมดูซ่า อยากรู้ว่าเป็นที่บอทหรือเป็นที่รถนะครับผม แม่งเป็นที่รถนะฮะ สุดท้ายก็รู้แล้ว รถแม่งแรง แรงมาก แล้วก็เรื่องการควบคุมนี่ถือว่าดีเลยนะ ควบคุมแบบ ไม่ต้องมี full grip handling ไอ้ mod ตัวนั้นไม่ต้องมีก็ได้นะ ดูดิ อ๋อ เลี้ยวเทพ ก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่คิดจะเล่นออนไลน์โดยไม่มี mod แล้วอยากหารถสักคันที่มันแรงๆ ไล่พวก อะไรวะ Ferrari แล้วก็ Koenigsegg เอ้ย รถคันนี้แนะนำนะครับ ห้ามลง mod นะครับผมเวลาเล่นออนไลน์เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะฮะประมาณนี้นะกันนะครับ อันนี้มาอยากรู้อยากเห็นเฉยๆก็ตามนั้นแหละ พอได้รู้ก็ว้าว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวรอคอยติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคันนี้ Lamborghini Murcielago ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ โอ้แรงจัดเลย
All units, we have